ยินดีกับชะตากรรมแล้วก็ยินดีกับความตาย
อ่า
จึงเป็นความสุขดังนั้นจึงเดินขึ้นสู่สูงสวรรค์ได้ก็คือไปสู่ยังสภาวะจิตที่สูงขึ้นได้
อ๋อ อืม
ไม่งั้นคนมันจะทุกข์เพราะอยู่โลกธรรม
แล้วนี่ทำไมต้องเป็นมืออะไรเยอะแยะเนี่ยเหมือนกับ
อยู่ในความทุกข์ อันนี้คือมือมือมีทุกชนิดของมือคนชั่วทุกรูปแบบมนุษย์นั้นมีคนชั่วในทุกชนชั้น
ฮะ นี่ก็แปลว่าเหมือนอยู่ในปากพญามารกลืนกินอยู่
ทุกชนชั้น ถูกต้อง ถูกต้องไม่ว่าคนจนคนรวยมึงชั่วมีคนชั่วเยอะ
แล้วที่พยายามจะขอเหรอขอเศษส่วนบุญ
ถูกต้อง ขอส่วนบุญขอส่วนบุญ
อ๋
อ่าเป็นขอส่วนบุญบ้างบางคนก็ไม่ขอส่วนบุญก็ยังชั่วอยู่แต่ว่าเราดู
อ ฮะ
มีคนชั่วอยู่คนเดียวที่เป็นเล็บสีแดง
อ่า ทำไมอ่ะเนี่ยเนี่ย
อ่ามีฝรั่งถามเยอะอันนี้เป็นปริศนาพี่บอกว่าไง
ว่า
ผู้หญิงนั้น มีคนชั่วน้อยกว่าผู้ชาย <laughs> ต้องการสื่อ
ต้องการจะสื่ออย่างนี้ ทำไมถึงเชื่ออย่างนั้น
ในโลกนี้ผู้หญิงชั่วน้อยกว่าผู้ชาย
ทำไมอาจารย์เชื่ออย่างนั้น
ผู้ชายชั่วมากกว่า
ทำไมพี่เชื่ออย่างนั้น
แน่นอนเราคิดดูในสรยุทธ์ตั้งแต่สงครามเกิดขึ้นผู้หญิงมันทำสงครามเหรอมันไม่ได้ทำสงครามผู้ชายทั้งนั้นฆ่ากันผู้ชายแข่งแย่งผู้ชายมีตัณหามากกว่า
อำนาจทรัพย์สิน
อำนาจบ้าบอคอแตกมาจากผู้ชาย
สงคราม
สงครามผ้าพรหมจรรย์โลกียะทุกอย่างตัณหาทุกอย่างผู้ชายหมดเลยที่เป็นคนชั่ว ถูกต้องเห็นไหม
โอ้แล้วนี่เหรียญอะไรนี่มันเป็น